สวัสดีครับพบกันอีกแล้วคลิปนี้ขอนำเสนอต้นไม้แปลกๆนะครับ ก็คือ ชื่อของมันก็คือต้นมะสังนะครับ เป็นต้นไม้ที่ มีแต่หนามนะครับ มีหนามแล้วก็มีรูปทรงสวยงามนะครับ ปกติ ถ้าใครเห็น เอาเป็นว่าถ้าใครไปในป่านะครับ ป่าละเมาะนะครับ ตรงพื้นที่ที่มันแห้งแล้งสักหน่อยนะครับ มันจะขึ้นมานะครับ ถ้าค้นหาตามใน Google หรือในอินเทอร์เน็ตนะส่วนใหญ่ต้นไม้ชนิดนี้เขาจะทำเป็นอะไรนะบอนไซนะครับ เอาไปดัดแปลงให้มันต้นเล็กๆนะครับ ปลูกในกระถาง นะถ้าเห็นต้นใหญ่ๆแล้วจะสวยมากนะครับ เหมาะสำหรับเอาไปปลูกในที่เขาเรียกว่าสวนนะครับ สวนหย่อมอะไรพวกนี้นะ แต่มันจะมีหนามนะครับ หนามก็ไม่ใหญ่มากนะครับ ดูเอามาถ่ายคลิปมาดูเป็นความรู้นะครับ หลายๆท่านอาจจะไม่เคยเห็นนะครับ ต้นมะสังนะครับ จะมีหนามอยู่นะครับ แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูแล้งนะครับ มันกำลังจะทิ้งใบ เดี๋ยวอีกสักพักมันก็จะออกดอกนะครับ ดอกของแล้วก็จะออกลูกนะครับ ลูกของมันนี้คือจะมีความเปรี้ยวอยู่นะครับ คนสมัยก่อนหรือว่าคนโบราณเขาก็เอามาทำใส่น้ำพริกนะครับ แทนมะนาวได้ อันนี้ก็ไม่รู้นะครับ แต่เคยเอามากินแล้วมันจะรสฝาดฝาดฝาดเปรี้ยวๆนะครับ เอามาตำเป็นน้ำพริกได้ ดูเป็นความรู้นะครับ แล้วก็เป็นต้นไม้ที่สวยมากนะครับ หลายๆท่าน ในเขาเรียกว่าอะไรนะไม่ค่อยเห็นได้ง่ายๆนะครับ มันจะอยู่ในพื้นที่ที่แห้งแล้งซะหน่อยนะครับ ใบมันจะคล้ายๆใบมะขามนะครับ ใบประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวถ้ามันทิ้งใบแล้วก็จะสวยกว่านี้อีกนะครับ เหลือแต่ต้นนะฮะ เป็นต้นไม้ที่โดดเด่นแล้วก็มีความสวยงามนะครับ เชิญดูไปเรื่อยๆเลยนะครับ แล้วก็ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับ ขอบคุณมาก สวัสดีครับ